สวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ผมก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์เพื่อนๆ ให้เข้ามาร่วมกลุ่มปลาทองเล็กๆ ที่ผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยร่วมกันเป็นแอดมินแล้วก็ moderator นั่นก็คือกลุ่มเพชรแต้มสี Goldfish Club แล้วก็กลุ่มบ้านปลาทอง เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกันเยอะๆนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาทองกันครับ สามารถค้นหาชื่อกลุ่มจาก Facebook กันได้เลยนะครับ เข้าเรื่องครับ ช่วงนี้เนี่ยจะเห็นเพื่อนๆสมาชิก ทั้งเพจปลาทอง ปลาคาร์ฟ แล้วก็ปลาสวยงามอื่นๆนะครับ ที่มักจะลงโพสต์ปัญหาในเรื่องของการที่เพื่อนๆเนี่ยไม่จ่ายค่าไฟ บ้านเลยโดนตัดไฟไม่ใช่นะครับ ก็ปัญหาในเรื่องของไฟฟ้าดับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยฝนตกพายุเข้าทำให้ปัญหาเรื่องนี้มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ยิ่งในเพจปลาสุภาพนะครับ เป็นภาพที่ผมเห็นแล้วเนี่ยสลดใจตะเตือนไปมากนะครับ ก็คือไฟดับเนี่ยตายกันยกบ่อ ฉะนั้นนะครับเพื่อชีวิตของปลาที่เราเลี้ยงเรารัก ซื้อมาใช้เถอะครับ อันนึงเนี่ยไม่กี่ร้อยกี่พันบาท จุกกล้าการันตีนะครับ ว่ายังไงชาตินี้ก็ต้องได้ใช้แน่นอนครับ อย่างอันที่ผมซื้อมาลองใช้ก็ราคาไม่แพงครับ ซื้อจากร้านค้าช่วงลดราคารวมส่งเนี่ย600 กว่าบาท ตอนนี้ลองไป search ดูอีกทีเนี่ยราคานี่พันกว่าบาทแล้วครับ เป็นยี่ห้อที่ทำในจีนนะครับ ยี่ห้อ xilong AD 2000 สเปคก็พอใช้ได้ครับ ขนาดก็ใหญ่เอาเรื่องเนาะ ออกแบบก็สวยงามดี เมื่อไฟดับเนี่ยเครื่องจะตัดมาใช้ไฟสำรองในแบตเตอรี่แบบอัตโนมัติ กินไฟแค่ 10.8 วัตต์เท่านั้นเองครับ มากกว่าปั๊มลมปกติอย่าง Big Boy ที่ผมใช้ร่วมกันไปด้วยนิดหน่อยครับ โดยให้กำลังลมเท่ากันกับ Big Boy 8000 เลยก็คือลมออก 2 ทาง ทางละ 4 ลิตรต่อนาที โดยที่เสียงดังกว่า Big Boy นิดหน่อยครับ แบตเตอรี่สามารถเก็บไฟได้ 6 โวลต์ ใช้งานได้ต่อเนื่อง 8-20 ชั่วโมง แล้วแต่เราปรับลมแบบแรงหรือแบบเบาครับ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าผมเนี่ยใช้ปั๊มลมถึง 3 ตัว ในการเลี้ยงปลาทอง 1 ตู้ 48 นิ้ว ก็รวมการกินไฟประมาณแค่ 18 วัตต์ครับ สำหรับปั๊มลม Big Boy เนี่ยผมจะใส่ไว้ในตู้หลักทั้ง 2 หัว ส่วนอีกอันนึงเนี่ยอันเก่าที่มันเสียงดังๆนะครับ ผมใส่หัวหนึ่งไว้ในตู้หลัก อีกหัวหนึ่งเนี่ยผมใส่ไว้ที่ถังพักน้ำเพื่อให้ลมตีให้น้ำมีการเคลื่อนไหว เพื่อไล่คลอรีนให้ระเหยไวขึ้นครับสำหรับปั๊มลมแบบมีแบตตัวนี้ หัวหนึ่งเนี่ยผมจะใส่ไว้ในตู้ปลา อีกหัวหนึ่งเนี่ยจะใส่ไว้ในคอนโดระบบกรอง ให้ nitrifying bacteria เพื่อที่ว่าไฟดับเนี่ยนอกจากปลาจะไม่ขาดออกซิเจนแล้วนะครับ แบคทีเรียผมเนี่ยก็จะไม่ตายเนื่องจากขาดอากาศด้วยเช่นกันครับ ทีนี้ถามว่านะครับทำไมผมเนี่ยไม่ใช้ปั๊มลมแบตเตอรี่สำรองแบบใหญ่ๆ ลมออกแรงๆไปเลยตัวเดียวจบทั้งระบบ เหตุผลที่ผมใช้ปั๊มลมหลายๆตัวพร้อมกันนะครับ ก็คือหากปั๊มลมเนี่ยเกิดมีปัญหาขี้เกียจทำงาน ยิ่งในช่วงเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน ไม่มีคนเอาปั๊มลมสำรองมาใส่ให้ ผมก็จะยังมีปั๊มลมอีกถึง2ตัว ที่ยังทำงานได้ปกตินั่นเองครับ ก็สำหรับปั๊มลมแบตตัวนี้นะครับผมก็ได้ทดลองปิดสวิตช์ไฟเพื่อทดสอบว่าสามารถสำรองไฟใช้ได้อีกนานแค่ไหน ผลที่ออกมาก็คือได้ถึง10ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับก็ถือว่าโอเคเนาะน้องปลาผมเนี่ยปลอดภัยแน่นอนครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยไม่เคยไฟดับมาร่วมปีแล้วครับอย่างมากก็ไฟตกนาที2นาทีก็ติด มีเมื่อปีก่อนนู้นก็คือเกิดไฟไหม้ร้านแถวแถวบ้านผมนะครับไฟถึงดับอยู่เกือบชั่วโมง ทีนี้เพื่อนๆที่แถวบ้านไฟดับกันบ่อยๆเห็นความสำคัญของปั๊มลมแบบมีแบตเตอรี่ในตัวกันหรือยังครับซื้อมาใช้เถอะครับจุกขอร้องถือว่าคนหล่อขอ โดยพิจารณาจากขนาดตู้บ่ออ่างของเพื่อนๆว่าจะเลือกขนาดและก็ยี่ห้อของปั๊มแบตแบบไหนมาใช้กันได้เองเลยนะครับ เพื่อชีวิตน้องปลาที่เพื่อนๆรักกันนั่นเองครับ สู้ต่อไปไอยอดมนุษย์จุกน้อย